สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี 2562 คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีเมษครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปฟังคำทำนาย ขอให้ทุกท่านเข้าตรวจสอบลัคนาราศีเกิดได้ในเพจ SAWANG HORA ท่านต้องใช้วันที่ เดือน ปี เวลา จังหวัด ของท่านนะครับในช่วงที่เกิดเข้าไปป้อนข้อมูลดังกล่าวลงไป เมื่อท่านทราบแล้วว่าตัวท่านอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคำทำนายคลิปนี้ได้เลยครับ ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี 2562 ของชาวลัคนาราศีเมษ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ จะเป็นเดือนแห่งความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะเนื่องจากมีดาวใหญ่นะครับ ย้ายนะครับถึง2ดวงด้วยกัน ในวันที่ 7 มีนาคมนะครับ ราหูจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุน จะย้ายนะครับในวันที่ 7 เวลา 9:16 น.นะครับ ดาวดวงที่ 2 ที่จะย้ายนะครับ ได้แก่ดาวพระพฤหัสจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่ 29 มีนาคม เวลา 21:37 น.ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช่วงแรกนะครับ ดาวประจำตัวของท่านได้แก่ดาวอังคารนะครับ ในช่วงต้นเดือนยังคงอยู่ในเรือนเกิดของตัวท่านเอง ดังนั้นนะครับ ในช่วงวันที่ 1 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 22 มีนาคม ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ อาจจะมีความรู้สึก ใจร้อนนะครับ ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด ดังนั้นนะครับถ้าท่านใดนะครับ ในช่วงระหว่างขับรถนะครับ ก็ขอให้สงบจิตสงบใจไว้นะครับ ไม่งั้นท่านจะมีอารมณ์โมโหรุนแรงนะครับ ในระหว่างการขับรถได้นะครับ ในการ กระทำบางอย่างในช่วงการใช้ชีวิตประจำวันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ท่านอาจจะรู้สึกใจร้อนนะครับ ซึ่งอาจจะกระทบกระเทือนนะครับ ไปถึงคนรอบข้างของท่านได้ การที่ดาวอังคารนะครับทับอยู่ในเรือนเกิด มีผลเสียคือด้านใจร้อนขี้โมโหก็จริงนะครับ แต่ในทางตรงข้ามนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวท่านทับเรือนเกิด ท่านจะต้องมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ และพลังในการทำงานของท่านจะกลับมาเต็มร้อยนะครับ จะเป็นช่วงที่ท่านกระตือรือร้นมากนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ต่อมานะครับในวันที่ 22 มีนาคมครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนภพการเงิน ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่ 22 มีนาคมไปจนถึงสิ้นเดือน ตัวชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้จับต้องเงินนะครับ หรือทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีผลตอบแทนทางการเงินได้ดีมาก ประกอบกับดาวอังคารครับที่ไปอยู่ในเรือนภพการเงินของท่าน มีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชคด้วย คนที่จะให้ผลประโยชน์กับตัวท่านดีนะครับ ในช่วงตั้งแต่ 22 มีนาคมไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ จะเป็นเพศชายนะครับ เพราะดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนั่นเอง ปัจจุบันนะครับ ดาวมฤตยูยังคงทับเรือนเกิดของท่านครับมาแล้วนะครับประมาณ 3 ปี และยังคงอยู่ต่อเนื่องไปนะครับจนอีก 4 ปี ช่วงที่มฤตยูทับเรือนเกิดนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ จงพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มักจะเป็นในลักษณะที่ท่านก็คงจะต้อง ตามเรื่องเทคโนโลยีให้ทันนะครับ ท่านใดนะครับ ที่อาจจะสูงวัยนะครับ ก็อาจจะได้พบเจอนะครับ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างนะครับ ที่เป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีบางอย่างนะครับ ก็ขอให้ท่านค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะอาจจะเกิดปัญหากับตัวท่านเองได้นะครับ ในบางท่านบางอย่างชีวิตอาจจะค่อยๆมีการพัฒนาความเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ และในบางคนนะครับ อาจจะกระทบกระเทือนไปในลักษณะของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ เพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงบางทีเนี่ยตัวท่านเองนั้นนะครับ อาจจะมีความรู้สึกบางอย่าง เช่นกำลังจะทำอะไรบางอย่างนะครับ แต่พอถึงใกล้ๆเวลาแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือตัดสินใจที่เปลี่ยนไปนะครับ จนบางคนอาจจะมองว่าเรานั้นเป็นคนโลเลในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ก็ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวการเงินของตัวท่านได้แก่ ดาวพระศุกร์นะครับ ในช่วงต้นเดือนดาวพระศุกร์ดาวการเงินอยู่ในเรือนภพกัมมะ เงินของท่านนะครับ ถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของงานเนี่ยจะมีผลตอบแทนทางการเงินจากการทำงานได้ดีมากนะครับ ดาวการเงินจะอยู่ในเรือนภพกัมมะ ไปตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ จนถึงวันที่ 22 มีนา ช่วงที่อยู่ใน เรือนภพกัมมะ ดาวการเงินของท่านมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ เงินทองมักจะได้มานะครับ เกิดจากคนที่เป็นเพศหญิงนะครับ ที่จะสนับสนุนการเงินของท่านได้ดีในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เมื่อถึงวันที่ 22 มีนาดาวการเงินของท่านจะย้ายเข้าสู่เรือนภพลาภะ นะครับ เรือนภพลาภะแสดงว่าตัวท่านเองจะมีลาภผลทางการเงินตอบแทนกลับมาดีนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 22 มีนาไปจนถึงสิ้นเดือน ประกอบกับนะครับ ในช่วงที่ดาวการเงินนะครับ อยู่ในเรือนภพลาภะก็จะมีดาวพระพุธนะครับ อยู่ในเรือนภพลาภะด้วย ดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะครับ ก็จะโดดเด่นที่ท่านมีโอกาสได้รับผลเงินทองมาจากคนมาจากเพื่อนนะครับ หรือคนบางคนที่แนะนำท่านให้มีผลประโยชน์ทางการเงินนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยบางครั้งเนี่ยครับ ดาวการเงินไปเจอกับดาวอริในเรือนภพลาภะบางครั้งท่านใดคิดที่จะมีการกู้เงินนะครับ ก็อาจจะได้รับผลตอบแทนครับหรือได้รับอนุมัติวงเงินดังกล่าวนั่นเองนะครับ ในเรื่องการงานนะครับของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวการงานของตัวท่านได้แก่ดาวเสาร์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ดาวเสาร์ยังคงอยู่ในเรือนภพสุภะของดวงชะตา เรื่องงานท่านหวังเรื่องหน้าที่ หวังเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็จะโดดเด่นในเรื่องนี้นะครับ โดยดาวเสาร์ดาวการงานท่านจะอยู่ในตำแหน่งเรือนภพสุภะ อยู่ไปจนถึงประมาณกลางปี 63 เลยนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ เรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องของ การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็จะโดดเด่นมากนะครับ ประกอบกับนะครับ ดาวการเงินดาวพระศุกร์นะครับ ในช่วงต้นเดือนก็อยู่ในเรือนภพกัมมะด้วย การทำงานของท่านก็มักจะได้รับผลตอบแทนทางการเงินได้ดีมากนะครับ ดาวการงานของท่านนะครับ ก็ให้รู้ไว้ว่านะครับ ยังคงอยู่ในเรือนภพสุภะอยู่ยาวๆไปจนถึงกลางปี 63 ก็ขอให้ท่านนะครับ ตั้งใจในการทำงานนะครับ เพราะความสำเร็จในด้าน ชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะสำเร็จได้ในช่วงที่เวลาเสาร์อยู่ในเรือนภพสุภะนั่นเองนะครับ ในเรื่องของลาภผลของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวลาภะของชาวลัคนาราศีเมษได้แก่ราหูครับ ซึ่งราหูนะครับ จะย้ายนะครับเข้าสู่เรือนภพ สหัชชะของดวงชะตาท่านในวันที่ 7 มีนาคม การได้ลาภผลมานะครับ เมื่อถึงช่วงที่ราหูย้ายแล้วนะครับ ตั้งแต่ 7 มีนาคมเป็นต้นไประยะเวลา 18 เดือนนี้นะครับ การได้ลาภของท่านนะครับ มักจะมาจากคำแนะนำของคนรู้จักนะครับ หรือคนที่เป็นเพื่อนของท่าน หรือคนที่ท่านคบค้าสมาคมด้วยนะครับ จะนำพาลาภผลมาถึงตัวท่านได้ดีมากนะครับ ประกอบกับนะครับ ในช่วง ต้นเดือนนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ ไปอยู่ในเรือนภพลาภะท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับ มีโอกาสได้ลาภลอยนะครับ หรือมีผลประสบความสำเร็จทางด้านงานเก็งกำไรของตัวท่านนะครับ โดยดาวอาทิตย์จะอยู่ในเรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ก็จะเด่นเรื่องงานเก็งกำไรนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ลาภลอยแบบฟลุกๆนะครับ ในช่วงต้นเดือน มีนาคมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ จะมีดาวพระพุธนะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ นะครับ และเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย เข้าสู่เรือนภพลาภะของท่านตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงปลายเดือนนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องแบบนี้ครับ เพื่อนของท่านแน่นอนครับ จะนำพานะครับ จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวท่าน และเมื่อท่านทำแล้ว ก็จะมีลาภผลตอบแทนกลับมาดี ในทางกลับกันนะครับ ดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่เรือนภพลาภะจะมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องอยู่2ลักษณะครับ เรื่องแรก เรื่องดีคือ มีเกณฑ์นะครับถ้าท่านใดนะครับกำลังทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินครับก็จะมีข่าวดีได้รับการอนุมัติการเงินได้ง่ายนะครับ ในช่วงที่ดาวพระพุธอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับเหตุการณ์นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับ15 มีนาคมไปถึงสิ้นเดือนนะครับอีกเรื่องนึงนะครับในทางกลับกันบางท่านนะครับให้ต้องระวังนะครับคนที่คิดจะแย่งชิงผลประโยชน์จากท่านนะครับ มาเบียดเบียนตัวท่านหรือมาแย่งลาภผลจากตัวท่านได้เช่นกันนะครับเพราะดาวพระพุธ ก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับ ในช่วงวันที่ 22 มีนาครับดาวการเงินย้ายเข้าสู่เรือนภพลาภะจะอยู่ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดังนั้นตั้งแต่ 22 มีนาคมนะครับดาวการอยู่ในลาภะก็แปลว่ามีโอกาสได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะครับเป็นเงินนะครับเข้าถึงตัวท่านนั่นเอง แต่ที่ต้องเตือนนะครับในเรื่องของลาภะจะเกิดขึ้นในวันที่ 6 มีนาคมจะเกิดเหตุการณ์จันทร์ดับในเรือนภพลาภะ จันทร์ดับในลาภะนะครับก็อาจจะทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียลาภผลบางอย่างออกไปนะครับหรือสิ่งที่ท่านได้มาในช่วงเวลาวันที่ 6 มีนาคมเนี่ยอาจจะมาแบบเสียเสียหายหายหรือไม่เต็มร้อยครับเช่นไปซื้อของมาหรือมีคนฝากของมาให้ท่านของเหล่านั้นอาจจะเกิดชำรุดก็ได้นะครับหรือในบางท่านนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าผิดพลาดนะครับเช่น ได้รับอะไรบางอย่างมาได้มาไม่ครบเช่นรับเงินมาอาจจะนับเงินผิดพลาดคิดว่าครบแล้วอาจจะไม่ครบนะครับ หรืออาจจะมี การทำสิ่งบางอย่างแตกหักสูญเสียนะครับทำให้ชำรุดได้ในช่วงเวลานั้นนะครับก็แปลว่าให้ระวังนะครับในช่วงวันที่ 6 มีนาคม ในเรื่องต่อมานะครับ กรณีที่จะต้องเตือนกันนะครับเนื่องจากนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศของท่านนะครับได้แก่ดาวพระพฤหัสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึง 29 มีนาคมดาววินาศยังคง อยู่ใน เรือนภพ มรณะนะครับ ในบางครั้งนะครับกรณีนี้ ดาวพฤหัสก็เปรียบเสมือนนะครับ ญาติสูงวัยนะครับหรือท่านผู้อาวุโสนะครับที่ท่านเคารพนับถืออยู่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนภพมรณะบางทีช่วงเวลานี้นะครับก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องดูแลนะครับผู้สูงวัยนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของญาติผู้ใหญ่ท่านนะครับอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอยู่ได้เช่นกันนะครับ แต่ในทางที่ดีนะครับดาววินาศนะครับไปอยู่ในเรือนภพมรณะแบบนี้นะครับก็แปลว่า สิ่งที่ท่านประสบพบเจออยู่ในเรื่องของความทุกข์ความเสียหายบางอย่าง จะจบสิ้นจะจากไปได้นะครับ ต่อมานะครับ ดาววินาศของท่านนะครับ ก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะครับ ในวันที่ 29 มีนาคมนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเหตุการณ์อยู่ 2 เรื่องนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริงนะครับ แต่พอย้ายเข้าสู่ราศีธนูเรือนภพสุภะจะกลับกลายเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ แทนที่จะเสียหายนะครับ กลับกลายเป็นเรื่องดีนะครับ เช่นท่านนะครับอาจจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ปัญหาความทุกข์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านอาจจะจัดการ ให้มันผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้นะครับ เมื่อพระพฤหัสอยู่ในราศีธนู พระพฤหัสอยู่ในราศีธนูตั้งแต่ 29 มีนาคมนะครับ ไปจนถึง 23 เมษายนนะครับ สำหรับ อีกเรื่องนึงนะครับ เนื่องจากมีดาวอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนบริวารของท่านอยู่ในเรือนภพวินาศของดวงชะตาท่าน ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมนะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือน ดังนั้นนะครับ เมื่อดาวบริวารอยู่ในวินาศแบบนี้ ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนะครับ อาจจะต้องอยู่ไกลห่างจากลูกหลานตัวเองนะครับ หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องส่งลูกนะครับ ไปเรียนต่อไกลบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับ ในบางครั้งนะครับ ท่านอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจบางอย่างเกิดขึ้น จาก ลูกของท่านที่ทำให้ท่านรู้สึกทุกข์ใจก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับ เกิดจากลูกน้องของท่านหรือคนสนิทของท่านบางคนนะครับ ที่จะนำพาเรื่องเสียหายเรื่องทุกข์ร้อนมาถึงตัวท่านได้เช่นกันครับ ก็ขอให้ดูแลกันให้ดีนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ มีดาวพระพุธนะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับ อยู่ในช่วงต้นเดือนนะครับ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม เพื่อนของท่านบางคนนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ อาจจะนำพาเรื่องทุกข์ใจมาถึงตัวท่านได้ นะครับ หรือมีอีกเรื่องนึงครับ เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยอยากจะออกสังคมนะครับ หรือหมายความว่าเพื่อนชวนไปไหนก็อาจจะไม่อยากไปเจอเพื่อน หรือเป็นช่วงที่ท่านนะครับ ต้องอยู่ห่างไกลสังคม หรืออยู่ไกลเพื่อนนั่นเองนะครับ ในกรณีข้อดีนะครับ ดาวเจ้าเรือนอริของท่านนะครับ ไปอยู่ในเรือนภพวินาศก็แปลว่าในช่วงต้นเดือนนะครับ ปัญหาด้านหนี้สินบางอย่างนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ จบหนี้สินนะครับ หรือเคลียร์หนี้ได้ก็ได้เช่นกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ คนที่เป็นศัตรูของท่านนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ เขาเหล่านั้นจะไม่มีกำลังที่จะมาทำลายท่านนั่นเองนะครับ ในช่วงวันที่ 21 มีนาคมนะครับ จะเกิด จันทร์เพ็ญนะครับ ใน เรือนภพอริของดวงชะตาท่าน ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งเรือนภพอรินะครับ ไปตั้งแต่ 21 มีนาคม 22 และ 23 มีนาคมนะครับ แต่เด่นที่สุดคือ 21 มีนาคมเกิดจันทร์เพ็ญแปลว่าในช่วงเวลาดังกล่าวครับ 21 มีนาคม ท่านอาจจะมีเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งนะครับ บางอย่างได้นะครับ ในช่วงที่จันทร์เพ็ญนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับหนี้สินบางอย่างก็อาจจะถูกเจรจานะครับแล้วก็ตกลงกันได้นะครับในวันที่เกิดจันทร์เพ็ญนั่นเองนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับสังเกตความเปลี่ยนแปลงให้ดีนะครับ เหตุการณ์แรกเกิดจากราหูย้ายตั้งแต่วันที่7มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ท่านนะครับ ให้มองเรื่องลาภผลเข้าไว้นะครับลาภผลจะมาจากคำแนะนำนะครับจากคนรู้จักของท่าน จากเรื่องเพื่อนของท่านนะครับประกอบกับนะครับ การถูกติฉินนินทาการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับที่เกิดจากกรณีดาวเสาร์ทับเรือนภพสุภะนะครับก็จะมีเหตุการณ์ให้ค่อยคลี่คลายลงไปนะครับถ้าท่านเองเคลียร์กับคนเหล่านั้นไม่ได้ครับก็มักจะมีคนที่ใหญ่โตกว่านะครับหรือตำแหน่งมากกว่ามาช่วยเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นได้นะครับก็จะเบาบางเรื่องการถูกติฉินนินทาการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับ บางท่านนะครับเรื่องเด่นๆนะครับที่จะได้รับการ ปรับเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งในหน้าที่การงานก็จะเด่นชัดมากขึ้นนะครับเมื่อราหูย้ายเข้าสู่ ราศีมิถุนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไปถึง18เดือนครับ ในช่วงปลายเดือนนะครับก็ต้องสังเกตดูว่าเมื่อพระพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับท่านจะโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานครับหรือการได้รับการยอมรับนะครับจากผู้อื่นนะครับจะโดดเด่นด้านชื่อเสียงนะครับความสุขที่ ท่านคาดหวังอะไรไว้ก็มักจะสำเร็จได้ง่ายนะครับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ 29 มีนาไปจนถึงวันที่ 23 เมษายนครับ ช่อง SAWANG HORA ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด ท่านใดต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวครับขอให้ติดต่อมาที่เบอร์โทร 063-528-9888 ท่านใดใช้โปรแกรม Line ID นะครับขอให้ทักที่ ID Line SW456 ท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมขอให้เข้าไปดูได้ในเพจ SAWANG HORA ช่อง SAWANG HORA ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอขอบคุณทุกท่านครับ